ครับ สวัสดีครับพบกับครูเป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้สอนเล่นเป็นเพลงนะครับของ SMS Music นะครับ จะมาสอนเพลงหมดเวลาแล้วนะครับของวง 25hours นะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ผมว่ามือใหม่เนี่ยฝึกได้นะครับ เพราะว่า มีคอร์ดอยู่ชุดเดียวเลยทั้งเพลงนะครับ แล้วก็ใช้ pattern ในการดีดที่ไม่ซับซ้อน แต่สิ่งที่ยากก็คือความเร็วของเพลงนะครับ เพลงนี้จะเร็วอยู่ที่ 115 นะครับ ถ้าเราเปิด metronome ก็จะประมาณนี้เลย นะครับ pattern ที่ใช้นะครับว่า ก็เป็นลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับ นะครับ นี่คือ pattern ที่ใช้นะครับ ใน part แรกเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่นกับเพลงนะครับใน part ที่2 part แรกเนี่ยก็เดี๋ยวจะสอนให้เล่นกันก่อนนะครับฝึกอันนี้ทีนี้ตอนเราฝึกเนี่ยเราฝึกช้าๆก็ได้เนาะก่อนที่เราจะไป115เนี่ยเรามาฝึกที่สัก90ก่อนก็ได้นะครับให้เราเปลี่ยนคอร์ดได้คล่องเพราะว่าอันเนี้ยฝึกบรรทัดเดียวเล่นได้เลยนะครับทีนี้มาดูในเพลงมันจะมีแค่ท่อน intro นะครับที่เป็นคอร์ด G กับคอร์ด C นะครับ G 2 ห้อง C 2 ห้องนะครับก็เราฝึกอันนี้เลยนะครับ one two three four แล้วก็ลงลง ฝึกอันนี้นะครับ อันนี้คือ intro นะครับ ทีนี้ในส่วนของท่อนเพลงนะครับก็จะมีคอร์ด G 2 ห้อง C 2 ห้อง A minor 2 ห้องแล้วก็ D 2 ห้องนะครับไม่มีคอร์ดทาบไม่มีอะไรเลย นะครับ อันนี้ลองฝึกดูนะครับ1 2 3ไปลงลงขึ้น C ลงลงขึ้น A minor แล้วก็ไป D นะครับ C เล่นแบบนี้นะครับเหมือนเดิมเลย แค่นี้นะครับมีแค่คอร์ดบรรทัดเดียวฝึกอันนี้ได้เล่นทั้งหมดประมาณนะครับ1 2 3 4 5 6ประมาณ10รอบนะครับเราฝึกโดยที่ไม่มีเพลงอะไรก่อนให้ได้10รอบไม่ผิดเลยเล่นเพลงนี้ได้นะครับเดี๋ยว part ที่2เนี่ยจะเล่นกับเพลงให้ดูอันนี้อยู่ที่90นะครับสมมุติว่าไม่ทันเนี่ยเราช้าลงไปอีกก็ได้นะครับไปเริ่มที่70ก็ได้ถ้าเราไม่ทันจริงๆนะครับ ให้ช้าๆแล้วเราเล่นได้นะครับ3 4อันนี้สมมุตินะครับ เนี่ย ลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับลองฝึกดู ขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลง ลง ลงขึ้นแล้วก็ไปดีนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วนะครับไปให้ถึง115 115ประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ้าฝึกได้แล้วเนาะฝึกไปถึง115แล้วเนาะค่อยๆฝึกนะครับลองดูทีนี้เดี๋ยวจะเล่นแค่ ท่อน intro นะครับ1รอบนะครับแล้วก็เล่นในส่วนของเซตคอร์ดของเพลงนะครับประมาณ2รอบโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวใน part ที่2จะเล่นกับเพลงเลย one two three intro นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลง C เข้าเพลงเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น G 2ห้อง C A minor A minor แล้วก็ D นะครับ วนเหมือนเดิมนะครับไป G ประมาณนี้นะครับไปลองฝึกอย่างนี้ให้ได้นะครับเมื่อกี้เล่นกันแค่รอบเดียวเนาะแต่ว่าเล่นอันเดิมนี่แหละให้ได้สักประมาณ10รอบก็จะเล่นได้เกือบจบเพลงเลยนะครับเผื่อๆไปก็ได้15รอบก็ได้นะครับ15ชุดของ คอร์ดนึงเนี่ยมันก็จะมี8ห้องใช่ไหมครับประมาณนี้นะครับในเพลงนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับแล้วก็ เป็นเพลงน่าจะเป็นเพลงสุดท้ายของวงนะครับก็รู้สึกว่าใจหายเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี trick นิดนึงนะครับในส่วนของคอร์ด D สำหรับใครที่รู้สึกว่าเบื่อการจับคอร์ด D แบบนี้นะครับมีคอร์ด D อีกแบบนึงนะครับที่ครูเป่าชอบใช้ก็คือหน้าตาจะเหมือนคอร์ด C อย่างนี้เลยครับแต่ว่าเลื่อนมาตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นคอร์ด D ที่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะครับ นะครับก็ลองไปฝึกกันดูนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงดูในส่วนของ part 2นะครับเล่นไปกับเพลงนะครับลองฝึกคลิปนี้เสร็จแล้วก็ไปเล่นใน part ที่2ด้วยกันนะครับก็ยังไงอย่าลืมไลค์ Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ